อ้าวสวัสดีครับ โอ้ยจัด สวัสดีครับทุกคนนี่ช่องทางมาเที่ยวเกี่ยวจะมาเล่นเกมผีนะครับทุกคน อู้
อันนี้สมาชิก
ห้าคน หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เอา เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
โอ้ย
โอ้โห เอาก่อน เอาฝนตกโอ้ ฝน เออ อะไร หนีจากบ้านก่อน ไอ้4,000เอาไปเข้าบ้าน เหรอ เจอวิญญาณไหมเจอวิญญาณไหม เอาเจอวิญญาณ ฮะ
ของหนูไม่ได้เปิดกราฟิกเยอะหนูก็เลยแบบมองเห็นได้หมด
ห้องครัว ไฟฟ้ามันอยู่ในบ้านไหมอ่ะ อุ้ย ที่ไหน เออ ไม่เชื่อหมู
ค่ะพี่ลอง เลยอย่าให้เห็นว่าขึ้นไปแล้วก็วิ่งหนีค่ะ
สองขีดสองขีด สาม สามขีด สาม น้ำมันกี่ขีดน้ำมันกี่ขีด น้ำมันกี่ ห้าขีดเอานับ โอเคเจ๊ ไม่มีแล้วแหละไม่มีแล้ว พระให้พระขึ้นไป <laughs> ออกจากบ้านได้ไหม <laughs>
อย่าปิดประตูดิ
ผมไม่รอใคร คือตอนนี้ทำอยู่สองอย่างคือค้นพบหลักฐานปรากฏตัวของผีด้วยเครื่องมือ ด้านล่างมันไม่มี ด้านล่างมันไม่มีอ่ะด้าน ล่างมันไม่มีผีหรอกแต่บนอ่ะอาถรรพ์ ล่างอ่ะไม่มีหรอกแต่คนผีอ่ะ <laughs> ใครกลัวผีสักคนหนึ่งช่วยเอาไอ เอา โอ้จริง
เฮ้ยถ้าเกิดไฟดับแล้วเปิดไม่ติดจ่ายค่าไฟเองนะผี
ตัวไหนวะ ใครรู้บ้างตัวไหนนี่เอาไปแล้วเหรอ
เฮ้ย ดูไม่เสียหรือเปล่าไอ้ผี ที่เขาจะไว้ดูนะ
<laughs>
เปิดเพื่ออะไรดูปรับกราฟิกโคตรไม่ดีแล้วมันก็สว่างมาก
ไปที่ด้านบนอาถรรพ์กันเถอะไปที่ด้านบนไปด้านบนด้านบน อุ้ย เดี๋ยววางหนังสือให้ พอมันไฟดับปุ๊บนั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว เอ้าทำไมอ่ะ ปิดประตูไว้ตรงนี้แหละ เอา หนึ่งสองสาม <laughs> อาจารย์มา ผีหลอกวิญญาณหลอนมานะ พอไฟดับปุ๊บ เป็น ปืนจะนั่งปิดไฟเลย <laughs> มืดตุ๊บอะ จะรู้ไหมพนักงานใครพนักงาน เฮ้ยพวกนั้นอยู่ไหนอะ ไปอาตมา อุ้ย ตกใจหมดมือใครมือเราเอง <laughs> นะโมตัสสะ พวกนั้น โอ้ยไฟดับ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  เอาพวกนั้นอยู่ไหนอะพวกนั้น เฮ้ยไปไหนนั่นน่ะ อะไร ไปไป let's go let's go ที่ผีออกมาน่ะ
Let's do this.
<laughs> ตำบลหนองแก สรุปเราคิดว่าน่าจะเป็น ใครวะ การเขียนก็ไม่มี ไม่ ไปขึ้นไปขึ้นไป let's go ตายก่อนดีกว่าโบ ไม่รู้ ตายแทนทำไมอ่ะคนเดียว เอาคนเดียว ตกใจหมดนี่ รอด้วยเราไง รอด้วยรอด้วย ตายทั้งหลัง เราไง มาไปรู้ตัวเลยอ่ะมันอ่ะ มันใครก็ไม่รู้อ่ะ เปิดไฟ เอาซ่อมไฟสิ เบอร์ออกจากบ้านแล้วเป็นอังกฤษไม่ต้องสนแล้วผีมันหลอนเกิน ตายแล้ว วาย เออ โยมเป็นวิ่งวิ่งวิ่ง ไปขึ้นรถแล้วไม่ต้องสนเลยละขึ้นรถเลย
เดี๋ยวใจ
เข้าไงอ่ะ แล้วน้องก็ เฮ้ยสี่ขึ้นสี่ขึ้นสามสอง เฮ้ย ไปกลับบ้านเลยไปไม่ต้องสวยแล้วกลับบ้าน อุณหภูมิ บอกมาบอกมา แล้วแบบเรา เว้ยมันมาละมาละ เอออ๋อ อ๋อเออฉลาดนี่หว่าเออ อืมนี่แหละเออนี่แหละเออเนี่ยโหกราฟิก ให้เป็นสูงอ่ะปรับสูง ไปวิแป๊บแป๊บ ก่อนก่อน สองสาม เดี๋ยว ไป let's go let's go ชิป บาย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  let's go บายบาย มันก็แกล้งเราอีก เนี่ย นะทิศเจอผีตัวอะไรรูปร่างอะไร หลายตา ไอ้นะอีกรอบนึง เราภูมิไม่ถึง ฮะ ว่า ยัง เปิดแล้วเปิดแล้ว ใช่ อุ้ย ขึ้นสาม ลายนิ้วมือไม่มี คือไอ้วิสเตอร์ไปดูสิวิสเตอร์เป็นไงบ้าง เหมียวเหมียวเราก็แค่ตรวจผีไง <laughs> สาม ฮะ ประตูอะไร ไปไม่ต้องเข้าบ้านมาละเอาคิดเลยปวดเลย น่ากลัวกันนี้ไม่ต้องไปละ สามขีด ฮะหนึ่ง เดมอนเอา เอา พลัด เมียว สรุปเข้าไปดิ อย่าไปกวนตี น่ากลัว ไป ไปเข้าบ้าน น่ากลัวเกิน เดมอนใช่ไหม เอ้า อุ้ย ไอ้ย่า